อืม
ตั้ง
โอ้มีเป็นคอลเลกชันเลย
คอลเลกชัน
เล่น ตั้งหัวคืน
ต้องใช่ จำไม่ได้หรอกว่ามีกี่องค์แต่แบบว่า
นี่ก็คือนี่ก่อนก่อนนอนนี่ต้องสวดมนต์ก่อนไหมเนี่ย
สวดมนต์
สวด
อ๋อ
เปิดดูบ้างไม่ดูบ้างคืนมาก็รูดอย่างนี้
กลางคืนมาก็ลุกมาดูพระ
รู้
ดูพระ
รู้ดูพระอืม
ไม่ได้ทำข้าวอยู่ คนนอนด้วยก็ไม่ได้นอน
รู้ตึงตึง
อืม
กลัวจะหล่นใส่หัวจังเลยนะพระวางไว้ข้างบนเนี่ย
ก็คนจะดูพระ
เออคนจะดูพระ
ดู
ดูกลางคืนแล้วไม่ดูกลางวัน
เดี๋ยวจะจะของให้ได้
อืม
เดี๋ยวไปไว้บนมา เอาไว้หรือซากคนนั้น
เอ๊ะ
อ่าเออ
เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เนี่ย
เดี๋ยวเอาใส่กระเป๋าเองเลยค่ะไม่ให้อืม อืมเรียบร้อย
ไอ้เรียบร้อย
อ๋อ
นะ
อืม
เรียบร้อยใส่กระเป๋าเองแล้ว
อืม
วันนั้นกับพี่รัฐเอาผ้าไปเก็บไว้ รูดปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวมันจะหาย
ก็ปิดไว้มีมีบอกแล้ว
กลัวหายเลย
ว่า
ปิดไว้ปิดไว้เดี๋ยวมันจะหาย